สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮานอยนะคะ ประจำวันที่ สิบแปด มีนาคมปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ เจ็ดกับศูนย์ เก้ากับสอง เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดหก เจ็ดเก้า เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสาม เก้าหก เก้าเจ็ด นะคะ จับคู่ก็ เจ็ดศูนย์ เก้าสอง เจ็ดเก้า ศูนย์สอง เจ็ดสอง ศูนย์เก้า เนาะ สองเจ็ดศูนย์ เก้าสองศูนย์ เก้าเจ็ดศูนย์ หกศูนย์สอง เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปพิเศษ เก้ากับสอง ศูนย์กับสาม เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสาม เก้าหก เก้าเจ็ด สองศูนย์ สองสอง สองสาม สองหก สองเก้า สามสองเก้า ศูนย์สามสาม เก้าสองหก ศูนย์เก้าสาม จับคู่ก็ เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสาม ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์เก้า เนาะ เลขคู่เลขคี่ก็ สามเก้าหนึ่ง สามเก้าห้า สามเก้าเจ็ด นะคะ ศูนย์สองสี่ ศูนย์สองหก ศูนย์สองแปด นะ สามตัวก็ สามสองเก้า ศูนย์สามสาม เก้าสองหก ศูนย์เก้าสาม เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ต่อไปปกติ แปดกับหนึ่ง หกกับเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสาม แปดหก แปดเก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งหก หนึ่งแปด หนึ่งเก้า เก้าแปดหนึ่ง หกเก้าหนึ่ง สองแปดหก หกแปดศูนย์ จับคู่ก็ แปดหนึ่ง แปดหก แปดเก้า หนึ่งหก หนึ่งแปด หนึ่งเก้า หกหนึ่ง หกแปด หกเก้า ต่อไป วี ไอ พี หนึ่งกับสาม ห้ากับแปด หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สามศูนย์ สามหนึ่ง สามห้า สามแปด สามเก้า นะ จับคู่ก็หนึ่งสาม ห้าแปด หนึ่งห้า สามแปด สามห้า หนึ่งแปด เนาะ สามแปดห้า แปดหนึ่งห้า แปดหนึ่งสาม ห้าหนึ่งสาม เฉพาะกิจไอ้ปกติกับ วี ไอ พี มาแนวทางเดียวกันเด้อวันนี้ เฉพาะกิจกับพิเศษนะ ถ้ามันไม่สลับกันนะคะ จับคู่เขียนไว้ก่อนนะ ไหนที่เหมือนกันนะ ต่างกันก็เพิ่มเข้าไปเนาะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางค่ะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยนะ สวัสดีค่ะ